สวัสดีครับ คนที่เกิดวันเสาร์ปีนี้ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนื่องมาจากความอดทน การต่อสู้ดิ้นรน และลุยกับงาน อาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วง ทำงานอะไรก็มักจะมีคู่แข่งเป็นธรรมดา แต่ถ้าคุณต่อสู้ก็จะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง จะมีหลักทรัพย์ สินทรัพย์ ได้ก็เพราะตัวคุณเองทั้งนั้น ชีวิตคุณปีนี้จะเหนื่อยมากหน่อย ก็ให้หาความสุขกับชีวิตไว้บ้าง พักผ่อนซะบ้าง ถ้าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดี มายืมเขาเรดาร์ของบาร์บีก้อนก็ได้นะ นอกจากจะหาแหล่งวัตถุดิบเกรด A ได้เก่งแล้วเนี่ย ยังหาแหล่งเที่ยวที่มีสาวๆสวยๆเกรด A ได้ด้วยนะ สงสัยเก่งแต่หาวัตถุดิบเกรด A สำหรับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงปีมังกรของคนเกิดวันเสาร์ ควรทำบุญลงศพที่มูลนิธินะครับ บาร์บี้ฟอร์ม